ครับ เมื่อกี้ก็ ต่อนะครับ จากคลิปเมื่อกี้ครับตอนทางเข้ามาถึงนี่นะครับ นี่ครับที่สวนนะครับผม ค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับผม เมื่อก่อนอาจจะมีเสือนะครับ ตอนนี้ไม่มีเสือนะครับ มีแต่แมวครับผม <laughs> นะครับ นี่ครับถึงแล้ว ตอนนี้ชันโรงผมเอาไว้ ที่ป่ากงกลางซะเยอะนะครับ ป่าติดป่ากงกลางแล้วตรงนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวผมรอให้ดอกไม้ที่นี่บาน แล้วเดี๋ยวผมจะ <coughs> เปิดไฟเลี้ยวนะ แล้วผมก็จะเอามาไว้ที่นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ โอเค จริงๆมันต้องขี่เข้าไปได้อีกนะครับผม ช่วงที่ลมแรงนะครับ ช่วงนี้มันจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นช่วงฤดูลมครับ บางทีก็ทำให้รังหล่นไปเยอะ ผมไม่ได้มัดลวดมัดอะไรไว้นะครับผมมือผมจะสั่นๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขี่เข้าไปข้างในนะ มือจะสั่นๆนะครับ ใครดูได้ก็ดูนะครับ ดูไม่ได้ก็ดูนะครับ <laughs> นี่นะครับ ที่สวนนะครับผม ตอนนี้ยังไม่โอเค ผมกะว่าจะปลูกต้นไม้อื่นแซมในสวนยางไปเลยนะครับ ผมพอดีว่าพ่อกับแม่เขาก็ไม่ค่อยเอาไม่อยากเอายางออกนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน แต่ถ้าตามผมเนี่ยคือผมจะปลูกไม้อื่นผสมผสานไปนะครับเพราะพอมันเป็นร่มเป็นเงาปุ๊บ ผมก็สามารถ <coughs> เอาชะโลงมาวางไว้ได้เยอะกว่านี้นะครับผม ตอนนี้ก็ได้วางค่อนข้างได้เยอะนะครับดูดีเป็นแถวไว้ข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลง YouTube บ่อยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าผมก็ต้องการ แนะนำเกี่ยวกับการล่อนะครับชะโลงให้กับคนที่อยากเลี้ยงชะโลงนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีการเลือกกระบอกไม้ไผ่นะครับกระบอกไม้ไผ่แบบไหนล่อสายพันธุ์อะไรอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอก ในแต่ละคลิปนะครับ ผมมันส่วนมากมันจะเป็น EP นั้นEP เกี่ยวกับการทำรังล่อจากกระบอกไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับ ผม ความรู้ทั้งหมดเลยเกี่ยวกับการทำรังล่อจากกับทำด้วย ทำจากกระบอกไม้ไผ่ พูดวนไปวนมาอย่างเงี้ย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผม แล้วก็ <coughs> นะครับ ที่สำคัญคือถ้าเราล่อในกระบอกไม้ไผ่เนี่ย มัน ค่อนข้างจะง่ายกว่านะครับ ผมไม่ต้องไปนั่งทำอะไรมันมากมาย แค่เราไปตัดไม้ไผ่มาแล้วก็กะดูว่ามัน รังนี้มันจะอยู่ได้เยอะไหมอยู่ได้นานไหมนะครับ เลี้ยงเพื่อว่า ไว้ล่อหรือว่าไว้หมายถึงว่า ไว้เลี้ยงล่อกับเลี้ยงระยะยาวมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ผม ระยะยาวก็เลี้ยงได้แต่ปริมาณมันจะได้น้อยนะครับ ถ้ารังล่อที่เราจะเอามาใส่ในกล่องนะครับ ผม แต่ถ้าเป็นการเลี้ยงในกระบอกไม้ไผ่เลยแบบยาวๆเลยคือ เราก็ต้องใช้กระบอกไม้ไผ่ที่ยาวกว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวก็ติดตามผมในคลิปต่อไปนะครับ ผมครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ